ก็สวัสดีชาวเกลือกันทุกคนด้วยนะครับ คิดถึงกันหรือเปล่านะ วันนี้อยู่กับผมวิลเลเจมส์นะครับ ก็มาอยู่ในเกมเศรษฐีเหมือนเดิมประจำวันอังคารที่ 26 นะครับ ก็สำหรับทางด้านวันนี้จะมา Review Event ใหม่เป็นอีเวนต์จีนเองนะครับ หลังจากเว้นที่แล้วนะผมก็ได้สุ่ม costume ไปดูในราคา10,000กว่าเพชรเนาะประมาณ 13,000แล้วปะเพื่อนๆได้ costume น้องคารายองมานะครับถึงแม้จะเป็นตัวละครที่มันจะเล่นไม่ได้แล้ว แต่ผมเนี่ยชอบโมเดลของทาง costume มากนะครับก็เลยแบบว่าลองทำดูด้วย แล้วก็อยากจะมีแบบ คือมันมีแบบคอนเทนต์แล้วก็ สิ่งที่ผมอยากทำก็คือการกด costume ให้มันได้ใช่ไหมเว้นที่แล้ว แต่ซึ่งผมไม่เคยกดได้เลยนะครับมาปัจจุบันก็ยังกดไม่ได้อยู่เดี๋ยวเราไว้ค่อยล่ากันต่อละกัน ตอนนี้ผมก็ได้เก็บเพชรเพิ่มขึ้นมานะ ตอนนี้มีอยู่ 5,000 เพชรนะครับเพื่อนๆ ถ้าผมไม่ทำเว้นที่แล้วนะผมน่าจะมี 20,000 นะเอาจริงๆนะครับเดี๋ยวอันนี้น่าจะทำ เอ้ยไม่ใช่ดิต้องบอกว่าน่าจะเก็บเพชรแบบจริงๆจังๆแล้วเพราะว่าเดี๋ยวโคมาเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับโคมาพอดีน่าจะมีประมาณสัก 2-3 หมื่นเลยแหละผมคิดว่านะ ก็เป็นเว้นใหม่นะครับ เป็นเว้น จี้เครื่องรางปืนหมัดแมวเหมียวนะครับ จะมี 3 เวอร์ชันด้วยกันนะครับเพื่อน ถ้าเราเก็บครบ 3 เวอร์ชันเนี่ย ก็จะแลกเป็นป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายได้ 40% ก็คือจะ fix มาให้เลยนะครับ 40% ถ้าใครทำ3จี้นะ การตามหานะครับก็คือจะเป็นของทางด้าน ยังไงไปดูกัน ให้ตามหาหมัดนะครับเพื่อนๆเป็นหมัดสีดำนำมาแลกเป็นหมัดA บวกนะครับ A บวกเนี่ยนำมาแลกเป็นอะไรอะ อ๋อเก็บสะสม 5 อัน แล้วเราก็ต้องเก็บหมัดเงาเพื่อนำมาแลกเป็นหมัดแดงเพื่อน อ๋อหมัดดำแลกเป็นหมัดดำนะครับหมัดเงาแลกเป็นหมัดแดงโอเค แล้วเราก็เก็บทั้งหมัด ดำกับหมัดแดงเนี่ยมาแลกเป็นหมัดS บวกเนาะ แล้วทีนี้เราก็จะไปซื้อไอ้เจ้าตัวนี้ครับ ตัวนี้จะอยู่ในร้านค้าเนาะเดี๋ยวผมจะพาดูแล้วกัน มาดูของ skill กันอันแรกกันก่อนนะครับ ก็คือจะเป็นปืนหมัดแมวเหมียวเควินนะครับความสามารถเนี่ยทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโอกาส 60% ผลักไปยังพื้นที่แบบสุ่มนะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ max หรือยังนะ แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของเรานะโอกาส 65% นะจะใช้ คูณแบบ fix นะครับ คูณแบบ 4 นะครับ ก็คือจะเป็นคูณ 4 หลังจากฝ่ายตรงข้ามมาตก แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนย้าย 2 ครั้งขึ้นไปภายใน1 turn โอกาส 80% ส่งไปยังเกาะร้าง 2 ครั้งนะครับ ก็จะมีเนเทศในตัวของทางด้านเควิน ต่อมาครับคือแจ็คสันนะครับแจ็คสันน่ะก็จะเป็นเปลี่ยนจาก เนเทศนะครับเป็นของทางด้านเมื่อตก landmark หรือก่อสร้างโอกาส 50% ย้ายไปยังพื้นที่หัวมุม ก็คือจะเป็น dimension นะ skill ข้างบนเนี่ยจะเหมือนกันหมดเลยครับทั้ง 3 เวอร์ชันนะแต่ข้างล่างเนี่ยจะเปลี่ยนนะครับเควินกับแจ็คสันนะครับเควิน นะแล้วก็แจ็คสัน น่าจะเป็นตัวละครผู้ชาย ต่อมาครับเป็นโรสขึ้นชื่อว่าโรสน่าจะผู้หญิงแล้วล่ะโรสนะครับก็จะเปลี่ยนจากของทางด้านเนเทศ กับ dimension เนี่ยเป็นของทางด้านยิงระเบิดนะครับก็จะมีโอกาส 55% ยิงระเบิดตามใจชอบนะครับไปยังพื้นที่ของฉันแบบสุ่มถามว่าจี้นี้เล่นกับอะไรได้บ้าง เล่นกับได้หลาย ๆ ตัวละครเลยนะครับ เพราะว่าเป็นจี้ที่ไม่มีหน้าหลังนะครับ เป็นจี้ที่แบบเตะแล้วก็เมืองแพงนะครับ แต่ปัจจุบันผมคิดว่าเดทอะ ใส่เซตมาตรฐานอะทอยผ่านอะถ้าแค่ทอยผ่านได้ก็ตายแล้วเบื่อนไม่จำเป็นต้องเมืองแพงนะ เพราะว่าแม่งโดนลูกไฟ เมืองปัจจุบันน่ะต้องดูว่าด่านปัจจุบันในของทางด้านเกียร์สีเราน่ะคือแค่3หลังน่ะเพื่อนๆเชื่อไหม10 5M เนี่ยก็ตายแล้วครับต้นเกมอ่ะไม่จำเป็นต้องแบบไปเมืองแพงแบบ 100M นะ ผมว่า 15M ก็ตายแล้วนะครับต้นเกม อ่ะต่อมาครับก็จะมีจี้หลังด้วยครับจะเป็นอุปกรณ์เขียนแบบหุ่นยนต์สวิตช์นะครับรองเท้ากักขังยูนิคอร์น แล้วก็ร้านโดนัทในหมู่บ้านนะครับอุปกรณ์เขียนแบบที่ถูกในประเทศนะครับอุปกรณ์เขียนแบบเรือวาร์ปแล้วก็เป็นอุปกรณ์เขียนแบบ double wing นะครับ แล้วก็อีเวนต์ฉันเป็นคนรวยนั้นเพื่อนอันนี้นะครับจะเป็นตั๋วสุ่มเงิน A ถึง S นะครับได้จากการล็อกอินแล้วก็รางวัลการเล่นเนาะก็ถ้า S เนี่ยจะได้300เพชรนะครับแต่ถ้าเป็น A บวกจะได้100ถ้าเป็น A เนี่ยจะได้30เพชรนะครับรางวัลการเล่นก็ประมาณนี้เลยเพื่อนตั๋วสุ่มเงินก็จะมีบอกนะครับ ก็คือแจกการันตี30เพชรทุกวันอะไรแบบนี้ปะนะครับตอนนี้นะครับคอลเลคชันของผมเนี่ยก็ครบไปแล้ว1คอลเลคชันนะครับก็คือจะเป็นเมืองของเล่นเดี๋ยวรอครบหลายๆคอลเลคชันนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกอย่างละเอียดทีนึงละกันนะสัตว์นั่นสติกเกอร์ผมคิดว่าหลายคนน่ะน่าจะยังไม่เก็บไว้ครบนะใครที่เป็นสายที่แบบไม่ได้เติมเยอะแบบผมเนี่ยเป็นสายที่แบบแพ็คไหนคุ้มเนี่ยถึงค่อยเติมอะไรเงี้ยก็น่าจะอยู่เฉลี่ยสติกเกอร์น่ะน่าจะประมาณเดียวกันนะ80-90แต่ถ้าใครดวงดีกว่านั้นน่ะก็อาจจะถึง100อะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าถ้าใครมีเพื่อนส่งให้เนี่ยก็อาจจะครบแล้วนะครับแต่ผมน่าเฉลี่ยอยู่ที่90ก็เป็นเฉลี่ยแบบค่ามาตรฐานทั่วไปนะครับแต่ถ้าเป็นสายเติมแบบจ๋าๆสติกเกอร์น่ะน่าจะเฉลี่ย100นะครับเฉลี่ย100ส่วนใครที่ครบแล้วก็จะเป็น108นะครับตาม status ที่มันให้มาเลยโอเค นะครับการตามหานะครับตามหาแบบไหนเอ่ยก็จะเป็นการสุ่มเหมือนจะเป็น อะไรอะ900หรอไม่เป็นการสุ่มแบบว่าธรรมดานะเพื่อนๆ ไปดูร้านค้า flash sale กันบ้างนะครับแล้วก็ร้านค้าลับนะ อ๋อเป็นแบบ อ๋อเป็นแสงแล้วก็แบบเลือกนะครับ โอเคเป็นแสงป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย40 fix อ่ะอย่างที่ผมพูดนะครับออฟที่สำคัญก็คือจะเป็นป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายในสมัยปัจจุบันนะครับใครที่ไม่ใส่ หมวกบิกิตหรือว่าหมวกที่มันกัน debuff เนาะ ต่อมาครับร้านค้าลึกลับนะครับก็ขายคูณ9นะครับในราคา70 บาทนั่นเพื่อน 1.99 ส่วนอัตราการสุ่มนะครับไปดูกันดีกว่า ก็ rate นะครับเงาหมัดเนี่ยอยู่ที่ 0.8 สีดำเนี่ย 0.6 สีแดงเนี่ย 0.05 ฮะเดี๋ยวนะ เฮ้ย มันยากขนาดนี้เหรอ 0.05 หรอเพื่อนโอ้โห ถามจริงใช่หรอหรือว่าไม่ใช่วะหรือว่าเป็นอันนี้วะเริ่มสงสัยละ ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ตามนี้จริงผมบอกเลยว่า โคตรยากครับเพื่อนๆ สีดำ คือแค่สีดำกับเงาหมัดก็ 0.8 แล้วเพื่อนๆถ้า 1% อ่ะผมว่ายังพอได้ลุ้นอยู่ใช่ไหมมันศูนย์เลยอ่ะนี่ครับเพื่อน ก็จะมีแบบไอ้ซื้อนะครับ35 บาทหรือว่าเราจะซื้อ 2,000 เพชรนะครับเลือกแบบว่าแจ็คสันเควินหรือว่าก็โรสนะครับเพื่อนๆ ตามนี้เลยนะครับโอ้โห โคตรยากบอกเลยว่าเวนนี้ถ้ามันเป็น rate ตามที่ผมได้ดูต้นเกมต้น stream ไม่ใช่ต้นคลิปไปจริงๆอ่ะยากสัสครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูของทางด้านไอ้นี้กันบ้างเพื่อน ร้านค้าไม่ใช่ร้านค้าดิเป็นไม่ไหวนะ สรุปภาพนะครับว่ามันจะ max เท่าไหร่นะ ก็ max น่ะจะอยู่ที่ 75 นะเพื่อนๆโอเคตามนี้เลยนะครับ ที่ผมให้ดูเนี่ยคือเป็นเปอร์เซ็นต์ที่แบบว่ายังไม่ได้อัพเต็มเนาะอันนี้อัพเต็มนะครับ75 65 80นะครับ ก็เฉลี่ยน่าจะเตะ75เท่ากันหมดปะ75เนี่ย75เหมือนกันหมดนะครับอ่ะประมาณนี้ผมเมาส์รวน คือแม่งเปอร์เซ็นต์แบบ โคตรยากเลยนะครับเอามาดูจี้ของขายประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ร้านค้าแสงเมกามาขายเหมือนเดิมนะครับ เว้นนี้เป็นเว้นแบบรีแสงเนาะก็ถือว่าเป็นเว้นพักผ่อนแล้วกันนะใครที่จะทำเว้นก็คิดดีๆนะเพราะเปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างน้อยนะผมไม่มั่นใจเปอร์เซ็นต์เป็นแบบนี้จริงๆหรือเปล่าถ้าเปอร์เซ็นต์เป็นอย่างนี้จริงผู้เล่นน่าจะตายนะเพื่อนโอกาสได้ A บวกอ่ะอ๋อ A บวกคือมัน 0.05 ใช่ไหมโอเคที่หลักคือ A บวกมันออกยากแต่จริงๆแล้วแค่ไอ้เงากับหมัดดำเนี่ยก็แทบหาไม่ได้แล้วเพื่อน 0.6 0.8 อ่ะเปอร์เซ็นต์โคตรต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยนะ ถ้าใครปิดเว้นนี้ได้แบบในราคา 5,000 เพชรนี่ผมนับถือนะโคตรเก่งเลยโคตรดวงนะฮะ ถ้าปิดมากกว่านั้นเนี่ยก็คือแพงนะครับ เพราะว่าเฉลี่ยปกติจี้แนวนี้ต้องปิดประมาณสัก 5,000 ถึง 6,000 นะเพื่อนเพราะมันไม่ได้จี้ที่เก่งอะไรมากมายอ่ะ ต้องบอกว่าเป็นจี้ที่แบบ จะบอกไม่เก่งก็ไม่ได้ต้องเป็นจี้ที่แบบว่า ไม่ได้แบบ skill จ๋าๆอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็เป็นจี้ที่ดีนะเป็นจี้ที่ดี อ่ะอันนี้คือลูกบาศก์ครอบครัวนะครับ ทีนี้ผมได้300นะเรามี 5,000 เพชรพอดีเป๊ะๆนะครับ ก็สรุปสั้นๆง่ายๆครับวันนี้ถามว่าน่าทำไหม ผมเหรอเฉยๆผมว่าเฉยๆวันนี้นะครับเพราะเปอร์เซ็นต์มันยากเกินไปผมก็เลยคิดว่าถ้าผมทำเนี่ย5,000 เพชรเนี่ยไม่ปิดแน่นอน 100% นะครับดวงผมด้วย โอเคแต่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากจริงนะก็ขอตัวไปก่อนนะเพื่อนๆคิดถึงทุกคนนะครับ love ๆทุกคนแล้วก็ ขอให้เพื่อนๆปิดเว้นน้อยนะครับแล้วก็มีความสุข enjoy ทุกวันไปละบ๊ายบายนะครับ see you.